สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็ มาชมข้อมูลสูตรเก่านะครับนะ เป็นสูตรเก่านะครับเพื่อนๆนะ เดินดีนะครับเป็นงวด ที่ สิบเจ็ดนะครับนะ ก็งวดที่แล้วก่อนหน้านี้นะครับได้ทั้งบนได้ทั้งล่างในส่วนของงวดนี้นะครับได้ล่างและ ได้ล่างอย่างเดียวนะครับของงวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้ตัวเดียวนะครับ ก็คือ ได้สามศูนย์นะครับเป็นล่างไปนะครับไม่ขึ้นมาบนเนาะ นะครับก็ ที่ว่านะครับ สูตรการคำนวณนะครับอ่ะมันก็ต้องมีบนและมีล่างนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนั้นนะ โปรดใช้ความเข้าใจให้ความเข้าใจนิดนึงว่านะครับ ไม่มีคำว่าตายตัวนะครับแต่ แต่ที่ให้ไปเป็นบนนั้นนะครับเอาก็คือให้เราเน้นบนนะครับก็กันก็ด้วยกันแล้วกันนะครับนี่ ก็เป็นสามศูนย์นะครับที่มาก็ถูกนะครับเพื่อนๆนะ นี่เป็นข้อมูล ของงวดวันที่หนึ่งนะครับ มิถุนายนนะนี่ผม ก็ไปไล่ชมในคลิปเก่าได้ที่เลขเด็ดแอดต่อนะครับช่อง YouTube นะครับ YouTube ช่องเก่านะครับที่เลขเด็ดแอดต่อนะครับ หลักร้อยนะครับฟังธงไปให้ที่สามกับแปดนะครับก็เข้าไปที่เลขแปดเนี่ยเห็นไหม นะครับเข้าไปที่เลขแปดเลยนะครับนะ หลักร้อยเนี่ยให้ไปที่เลขแปดก็เข้าที่เลขแปดนะครับอ่ะก็ เนี่ยเนี่ยหลักร้อยเนี่ยผมให้ที่เลขแปดเนี่ย ดูได้นะครับนะมัน เอ่อ ยังไงล่ะ ก็ถือว่า สูตรที่ยังเดินดีนะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับ หลักร้อยก็ให้แปดเป็นสูตรนี้เดินดีมากนะครับนะก็ยังเข้าอยู่นะครับนะ ก็ เดี๋ยวพาไปดูในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ จะเป็นยังไงนะครับนะ ในส่วนของเอ่อวิธีคิดวิธีคำนวณเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดู นะครับในช่วงท้ายๆเนาะก่อนอื่นเราก็เอา นะครับ ข้อมูลไปดูกันก่อนนะครับนะสถิตินะครับเดี๋ยวยก ตัวอย่างสถิติมาให้ดูนะครับนะ ถ้าใครที่ติดตามสูตรนี้จริงๆจะรู้นะครับว่า เอ่อผมให้นะแล้วเป็นยังไงนะครับก็เข้าเนาะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของสูตรนี้กันนะครับนะ นี่นะครับของเขานะครับนะผมใช้ยังไงนะครับ ผมใช้วิธีจับตัวเลขทั้งสามสูตรเนี่ยชนกันนะครับนะ ผมใช้นะครับนะทั้งสามสูตรนี้จับชนกันเป็นเลขเด่นนะครับเนาะ มันก็จะได้เลขเด่นออกมานะครับนะทั้งสามสูตรนี้นะครับ ไปดูในส่วนของ ข้อมูลแรกที่ผมยกตัวอย่างให้เนาะถ้ายกมาหมดทั้งเนี้ยนะครับยังไงก็เขียนไม่พอนะครับเนาะถ้าเขียนใส่สมุดมันก็จะตัวเลขอีกนะครับผมก็เลยยกตัวอย่างให้ชมแค่สามงวดเป็นแนวทางกันไปนะครับนะอย่าว่ากันนะ ดูให้เข้าใจนะครับ ในส่วนของตัวอย่างที่ยกตัวอย่างมาให้ชมนะครับนะ นะครับสูตรหนึ่งได้เก้าศูนย์ห้าสูตรสองได้สามสี่เก้าสูตรสามได้เก้าหนึ่งนะครับเรามาดูนะครับนะตัวที่มันชนกันนะครับมันก็จะมี ในส่วนของ เลขเก้านะครับนะชนกันมากจริงๆนะครับนี่เลขเก้านะครับนะ ชนกันทั้งหมดเลขเก้านะครับนะดังนั้นเราก็มาเขียนเด่นไว้ตรงนี้นะครับนะ เด่นที่เก้า นะครับนะเด่นที่เก้านะครับ เนี่ยนะครับเด่นที่เลขเก้านะครับ เลขเด่นนะถูกเลยนะครับมาได้ทั้งบน นะมาทั้งบนนะครับมาทั้ง ล่างนะครับนะก็ถูกมากเลยวันนี้ได้สามตัวด้วยครับเป็นเก้าศูนย์สามเก้าพอเราออกเก้าศูนย์สามก็เข้าเข้าโต๊ดนะครับส่วนนี้คือเข้าโต๊ดนะครับนะ จับคู่แล้วเนี่ยเขาจะเข้าโต๊ดนะครับนะนี่ครับ จะก็จะได้สามตัวในตำแหน่งนี้นะครับนะ นี่นะครับตามที่สีแดงไฮไลท์ให้นะครับนี่ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ เด่นที่เลขเก้าเด่นบนนะครับก็ไปเข้าที่หลักร้อยนะครับสองตัวล่างก็ได้เลยเก้าเก้านะนะครับเป็นสูตรที่ทุกคนไม่ค่อยคิดคิดกันหรอกครับเลขเบิ้ลเนาะ นะครับเป็นสูตรเลขเบิ้ลนะครับ เดี๋ยวผมจะไฮไลท์นะครับในส่วนของ ชุดสามตัวนะครับด้วยสีเขียวนะครับนี่ ศูนย์นะครับ สามนะครับ แล้วก็เก้าตัวนี้นะครับก็ ทำให้นะครับมามาครบ สามตัวเลยนะครับนะ นะครับมาครบสามตัวอ่ะ ตัวล่างก็มาก็ได้นะครับนี่ฮะ ผมคิดว่าทุกคนที่ ชอบเสี่ยงดวงก็ต้องมีวิธี กันอยู่แล้วแน่นอนนะครับนะต้องมี วิธีกันอยู่แล้วแน่นอนนะครับอ่ะ ทีนี้ไปดูส่วนของงวดต่อมานะครับนะ สูตรที่หนึ่งนะครับได้หนึ่งสองเจ็ดนะนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสองเจ็ดสูตรที่สองได้เก้าศูนย์ห้าสูตรที่สามได้ศูนย์สองมาดูในส่วนของตัวชนนะครับนะมันชนอยู่ที่นะครับนะเลขสอง นะครับนะที่เห็นเห็นนะครับมีเลขสอง และเลข ศูนย์ นะครับนะ มันชนอยู่ที่สองกับศูนย์เนี่ยผมเคยให้งวดนี้ไปนะครับนะ ผลปรากฏว่านะครับมาทั้งบนมาทั้งล่างเลยเลขเด่นของเรานะครับ มานะครับนี่ มาเลขศูนย์และเลขสอง นะครับนี่นะครับเลขศูนย์ก็เข้าตัวนี้ เลขสองก็เข้าตัวนี้เข้าตัวนี้นะครับจับคู่นะครับจับคู่ในสามตัวบนนะครับนะ นะครับเนี่ยสามตัวบนเนี่ยไม่เข้านะครับไปเข้าสองตัวบนนี่ตามที่ผมขีดเครื่องหมายให้ และนะครับก็ จับคู่ตัวสองตัวเนี่ยก็จะเป็นเก้าศูนย์เนี่ยจับคู่เด่นได้นะครับนี่ กับชุดนี้นะครับนี่ศูนย์เก้านี่ มันก็จะตกเข้าทั้งหมดเลยนะครับนะวันนี้ก็เข้าสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับเช่นเคยนี่ในกลุ่มของเลขเด่นของเราถือว่านะครับนะ แม่นจริงๆนะ ใครคิดว่าไม่แม่นก็ให้ท่านไปคำนวณดูนะครับนะ ท่านจะเข้าใจนะครับนะ ด้วยข้อมูลที่อ้างอิงนะครับนะด้วยข้อมูลที่อ้างอิงนะครับ ไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมานะครับนะสูตรที่หนึ่งได้สองสามแปดสูตรที่สองได้สามสี่เก้าสูตรที่สองเอ่อสูตรที่สามได้ศูนย์สองนะครับอ่ะเลขเด่นเนี่ยนะครับมา ของงวดที่แรกผมให้เด่นอยู่ที่เลขสองนะครับ เลขสองนะครับ และเลขสามนะครับเพราะว่ามันชนกันอยู่แค่เลขสองและเลขสามนะผลลัพธ์ออกแปดเจ็ดสองนะครับนะ คุณเชื่อได้นะครับว่าทำไมผมถึงให้นะครับที่สองและสามก็มันอยู่ตรงนี้นี่ครับนี่เห็นไหมนี่ ผมให้เด่นที่สองและสามจับคู่ครับสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สอง แปด สองเก้านะครับสอง ก็เป็นสามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามแปด สามเก้ามันไปเข้าล่างนะครับนี่นะครับ เขาได้มาแต่ไม่ได้เข้าบนนะครับก็ไปเข้าที่ ล่างนะครับส่วนหลักร้อยก็ยังคง ถูกต้องนะครับนะแม่นเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยเรายังจับถูกนะครับในวันนี้เราจะจับสองตัวนะครับสามตัวผมก็จะให้เหมือนเดิมหลักร้อยเลขแปด ก็เพื่อนจับมาใส่ดูเอานะครับนะนี่คือในส่วนของสูตรเก่านะครับ มาดูในส่วนของงวดนี้กันนะ ตัวเลขที่ผลรางวัลที่เขาออกนะครับนะ นะครับเลขเด่นก็อยู่ที่ สองและสามนะครับนะ ตัวนี้ก็ลืมไฮไลท์ให้เพื่อนๆได้ เป็นสีออกมาเช่นกันอ่ะ อันนี้ก็ไฮไลท์กันก่อนเลยนะสองกับสามนะครับ เข้าที่สองและเข้าที่เลขสองและเลขสามนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็สามศูนย์ นะครับนะสามศูนย์นะครับ สามศูนย์ผมจะโยงให้นะครับนี่จับคู่ใส่ตัวนี้ได้นะครับ จับตัวเด่นมาได้ในลักษณะนี้นะครับได้เช่นกันนะครับอ่ะ นี่อ่ะ ผมก็จะไฮไลท์นะครับกับตัวเด่นที่มันเข้านะ อันนี้จับคู่นะครับมาจับคู่ก็เข้าไปที่สองศูนย์นะครับ กับเลขสามนะครับจับคู่ได้เลยนะครับนะ นี่คือในส่วนของ งวดที่ผ่านมานะครับไปดูในส่วนของนะครับ งวดที่จะถึงนี้กันทำยังไงนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูกันนะครับ ก็ฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับนะก่อนที่จะไปดูข้อมูลทุกข้อมูลนะครับก็ไปดูที่ เอ่อที่ฝากช่องนะครับนะฝากช่องแล้วก่อนที่จะไปดูทุกข้อมูลนะครับก็ขอฝากช่องเลขเด็ดแอดต่อไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนเนาะจะได้มีคนดูเยอะๆนะครับเนาะก็จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกัน นะครับเนาะสำหรับการดูนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนสูตรคำนวณเนี่ยมันก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะ มันเป็นสูตรง่ายๆนะครับนะก็อยากให้เพื่อนนะครับ ลองวิวินิจฉัยไปด้วยกันนะครับเป็นยังไง อ่ะผมจะพามาดูบวกนะครับ การบวกนะครับนะ ให้ผมทำเครื่องหมายไว้ให้อยู่ครับผมจะดึงลงมาเลยนะครับนะ จะได้ไม่เสียเวลาทุกท่านนะครับหกบวกสี่ดึงสี่ลงมานะครับก็เป็นสองเนาะหกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามก็เท่ากับ ห้านะครับนะ ห้าบวกหนึ่งก็จะเท่ากับหกนะครับหกบวกห้าก็จะเท่ากับหนึ่งนั่นก็ได้สามตัวตรงนี้นะครับ นะครับตรงนี้นะครับ ไปดูในส่วนของอีกสูตรที่สองนะครับเนาะดึงแปดมาตั้งนะครับเจ็ด สามก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดเนาะนะครับนะแปดบวกหนึ่งนะครับก็จะเท่ากับ นะครับ เท่ากับห้า เก้านะครับเก้าบวก เก้าบวกหนึ่งก็จะเท่ากับศูนย์ ศูนย์ไปบวกห้าก็จะได้ห้านี่เป็นสูตรที่สองนะครับเก้าศูนย์ห้านะครับ มาดูในส่วนของสูตรที่สามนะครับนะ เราดึงสองลงมาเลยนะครับนะ บวกด้วยแปดบวกด้วยเจ็ด นะครับนะสองบวกแปดก็จะเป็นสิบ สิบบวกเจ็ด ก็จะได้เจ็ดนะครับเจ็ดไปบวกสองก็จะเป็นเก้านะ ทีเนี้ยนะครับ นี่คือเลขเด่นทั้งหมดนะครับนะ ในตัวของเลขชนนะครับนะมันจะมีชนอยู่ที่นะครับดังนั้นในสูตรนี้นะครับ เพื่อนๆนะ สูตรนี้จะเด่นอยู่ที่ เด่นนะครับนะ เด่นที่นะครับเด่นนะครับ อ่า บนล่างนะครับนะเด่นบนล่างเนี่ยนะครับเด่นบนล่างเนี่ยอยู่ที่ เก้าและห้านะครับนะผมให้แล้วนะ เป็นสูตรเก่านะครับนี่เด่นบนล่างนะครับ นะครับได้แก่เลขตัวแรกนะครับ ได้เลขเก้านะครับตัวที่สองก็คือเลข ห้านะครับนะ นะครับได้ที่เก้ากับห้านะครับไปดูในส่วนของการจับคู่ของผมนะครับเนาะในกลุ่มของเด่นเลขอ่าเอาเลขห้ามาก่อนนะครับเนาะ กลุ่มของเด่นเลขห้านะครับอ่ะ นะครับก็จะเท่ากับนะ อันนี้ของวันที่ หนึ่งนะครับนะ กรกฎาคมนะครับหกหก นะครับ เลขเด็ดแอดต่อนะครับ YouTube นะครับเพื่อนๆนะก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปดูติดตามกันนะและ Facebook นะครับก็กฤษณะพรหมนอกนะครับนะ เข้าไปดูได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะก็อยากให้เพื่อนๆนั้นนะเอาไปเป็นข้อมูลกันนะครับเรื่องข้อมูลฟรีๆใครชอบก็เอาไปดูกันนะครับ ไปดูในส่วนของตัวเลขนะครับเอาห้าจับกับอะไรนะครับเนาะตัวแรกนะครับจับคู่กับ ห้าหนึ่งนะครับ ต่อด้วยนะครับ อ่าเป็นห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับ ห้าหกนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ ห้าเก้า นะครับ แล้วก็เป็น ห้าศูนย์ นะครับนี่ก็จะได้ทั้งหมดห้าชุดด้วยกันนะครับในส่วนของกลุ่มที่เด่นเลขเก้านะครับนะก็จะได้ห้าตัวเหมือนกันนะครับนะได้ห้าตัวเหมือนกันนะครับใครคิดว่าห้าดับก็ไม่ต้องเอาใครคิดว่าเก้าดับก็ไม่ต้องเอาใครคิดว่าดับทั้งห้าทั้งเก้าก็ไม่ต้องเอาก็แค่ดูก็พอนะครับนะจับตัวแรกนะครับก็จะเป็นนะครับเก้าหนึ่งนะครับ เก้าหก นะครับ เก้าเจ็ดนะครับ เก้า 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 ผมไม่เขียนนะครับเลขเบิ้ลจะไม่เขียนนะ แล้วก็เป็นเก้าศูนย์นะครับเนาะ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะครับผมจะเขียนให้ตรงนี้ต่างหากนะอันนี้ก็คือห้าห้าเบิ้ลนะครับนะ อันนี้เบิ้ลใครชอบเบิ้ลก็จัดดูนะครับนะอันนี้ก็เป็นเก้าเก้าอันนี้ก็เลข เบิ้ลนะครับนี่ดังนั้นมันจึงถึงมีอยู่แค่ในชุดนี้นะครับนะ ทีนี้หลักร้อยนะครับผมวางให้นะครับเนาะอ่ะ หลักร้อยนะครับนะถ้าใครจะจับชุดสามตัวบนนะครับนะ หลักร้อยนะครับนะผมให้ไปที่ หกและหนึ่งนะครับหลักร้อยนะครับนี่นะ นะครับหลักร้อยนี่ผมให้ไปที่หกและหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ นี่ในส่วนของตรงนี้นะครับนะหากใครชอบสองตัวบนนะครับก็จับเลขหนึ่งไปใส่เลขหกไปใส่นะครับ นะหากใครชอบเลขเก้าก็จับไปใส่หกเก้าหนึ่ง หกเก้าหก หกเก้าเจ็ด หกเก้าศูนย์นะครับนะในสูตรนี้เป็นจะยังคงจะน่าติดตามต่ออยู่หรือเปล่านะครับก็ต้อง คอยดูกันนะครับนี่ผมจับคู่ให้นะครับเป็น ชุดบนล่างเลยนะครับนะก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปทิ้งท้ายกันนะครับผมก็จะกลับมาที่หน้านี้เหมือนเดิมนะ มาเขียนตัวอย่างให้มาเขียนกลับมาที่บินหน้าแรกนะครับนะตัวเลขก็จะมีห้าหกหนึ่งนะครับเนาะ นะครับอันนี้ของวันที่หนึ่งเจ็ด หกหกนะครับตัวเลขสูตรแรกนะครับห้าหกหนึ่งนะครับ สูตรที่สองเก้าศูนย์ห้านะครับสูตรที่สามนะครับเป็นเจ็ดและเก้านะครับ นี่อ่ะ จะมา หรือเปล่านะครับเลขเด่นที่ให้หรือวันนี้จะหลุดนะครับก็ระวังสองตัวล่างครับมันเข้าสองตัวล่างเนี่ยมาสองงวดแล้วนะคืองวดนี้นะครับ เนี่ยคืองวดเนี้ยครับ ผมจะวงด้วยสีน้ำเงินอันนี้ เนี่ยมาสองงวดแล้วนะครับนะ ล่างนะครับ สำหรับสูตรที่สองเนี่ยมันเข้าล่างมาสองงวดแล้วนะครับ ไม่เชื่อคุณก็เอาลองไปคำนวณดูสูตรคำนวณผมให้แล้วนะครับนะ เด่นที่ห้ากับเก้านะครับนะ จับคู่ก็เหมือนที่บอกนั่นแหละนะครับนะไม่มีอะไรมากนะครับใครอยากดูจับคู่นะครับก็พลิกกลับไปที่หน้ากระดาษใบเก่านะครับพลิกมาที่หน้านี้นะผมพลิกให้พร้อมเลยเอานะ นี่นะครับนะสูตรนี้ยังคงถือว่าใช้ได้เดินดีนะครับนะก็อยากให้เพื่อนดูกันนะ ทีนี้ในส่วนของสูตรการคำนวณก็ตามนี้นะครับเนาะ ผมใช้วิธีใดในการตัดตัวเลขนะครับผมบอกแล้วครับว่าผมใช้นะครับ ใช้เลขที่ชนกันนะครับนะมาเป็นเลขเด่นนะครับนะ นี่นะครับผมใช้ตัวที่ชนกันนะครับเป็นเลขเด่นนะครับ จึงสามารถนะครับ คัดเลขเด่นออกมาได้นะครับนะเลขเด่นตัวนี้มีสิทธิ์มาได้ทั้งบนและล่างนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนั้น นะครับ พิจารณาซอมเบิงอ่ะพิจารณาเบิงนะครับว่าจะมาหรือไม่นะก็ให้เป็นแนวทางกันไปในกลุ่มของเลขเด่นให้เลขหนึ่งตัวห้ากับเก้าคุณชอบตัวใดก็เอาเลือกใช้เอานะครับนะสำหรับส่วนนี้ผมก็ให้เป็นแนวทางนะเดี๋ยว ในการตัดก็คงจะเป็นคลิปต่อไปให้มาตัดให้ดูนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ